พระมหามงกุฎนะคะ ช้างในพระแสงจักรเนี่ยค่ะ ด้านหลังนี้เขาจะเรียกช้างในพระแสงจักรนะคะ ด้านหน้านี้จะเป็นพระมหามงกุฎเป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่4ค่ะรัชกาลที่4ตรา ราชลัญจกรของพระองค์ท่านนะคะ พระมหามงกุฎ ช้างในพระแสงจักรค่ะรับซื้อเริ่มต้นที่400 บาทนะคะรัชกาลที่4นะคะมาจากเขาสมิงแล้วกันนะคะจังหวัดตราดขอบคุณที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถค่ะ จริงๆนะคะป้านาถขอบคุณจริงๆที่คนที่ส่งมาขายให้ป้านาถนี่แสดงว่าเขาดูป้านาถจนมั่นใจแล้วเขาเข้าใจระบบแล้วว่าป้านาถรับซื้ออะไรเท่าไหร่เขาถึงได้ส่งมาแล้วก็ห่อมาดีด้วยห่อมาน่ารักใช่เอาทิชชู่ห่อมาอีกรอบนึง ใส่ถุงซิปมาอย่างดีเลยแล้วก็ เอากระดาษห่อมากันกระแทกนะคะมาดูกันว่ามีเหรียญอะไรบ้าง อันนี้ค่ะเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินคือถ้าจะส่งมานะคะดูให้ FC ชาวจังหวัดตราดส่งเข้ามานะคะส่งเข้าประกวดโดยจังหวัดตราดนะคะมีเหรียญอะไรบ้างมาดูกันค่ะเหรียญนี้นะคะเหรียญ พระมหามงกุฎนะคะช้างในพระแสงจักรเนี่ยค่ะด้านหลังนี้เขาจะเรียกช้างในพระแสงจักรนะคะด้านหน้านี้จะเป็นพระมหามงกุฎเป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่4ค่ะรัชกาลที่4ตรา ราชลัญจกรของพระองค์ท่านนะคะ พระมหามงกุฎ ช้างในพระแสงจักรค่ะรับซื้อเริ่มต้นที่400 บาทนะคะรัชกาลที่4แล้วมาต่อมารัชกาลที่5จริงๆรัชกาลที่5ถ้าต่อจากนี้ก็ต้องเป็นช้างพานเนาะแต่อันนี้เป็นพระบรมรูปละ พระบรมรูปตราแผ่นดินรับซื้อนะคะเละๆนะคะสึกๆเลยอย่างเงี้ยนะคะไม่เป็นมองแทบจะไม่เห็นแล้วอย่างเงี้ยก็รับซื้ออยู่ที่เริ่มต้นนะคะ300 บาทนะคะราคาเริ่มต้นนะคะ300สวยๆ หรือมีรอสออะไรก็อีกราคาหนึ่งค่ะแต่เริ่มต้นนะคะ300 บาทค่ะรัชกาลที่5นะคะส่วนรัชกาลที่4นะคะเริ่มต้นที่400 บาทค่ะตราแผ่นดินอันนี้เหรียญพวกนี้เขาจะเป็นเหรียญที่ผลิตมาจากเนื้อเงินแท้ค่ะเนื้อเงินแท้ราคาเขาก็ไม่หลุดจากเนื้อเงินนะคะเงินขึ้นทองขึ้นเหรียญเหล่านี้ก็จะขึ้นตามนะคะเพราะว่าเขาเป็นผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะ ค่ะอันนี้รัชกาลที่4รัชกาลที่5ก่อนอื่นต้องขอบคุณ FC ที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญที่ผลิตจากอันนี้ออกไปก่อน จะเป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะเหรียญเนื้อเงินแท้ยังไงเขาก็มีมูลค่าเป็นเนื้อเงินแน่ๆอยู่แล้วนะคะราคาก็จึงได้มากกว่าดีบุกได้มากกว่า เนื้อนิกเกิลทั่วไปนะคะเหรียญเงินมาดูกันค่ะว่ามีเหรียญอะไรบ้างที่ FC ส่งมาขายให้ป้านาถนะคะนี่เหรียญสตางค์รูค่ะสตางค์รูเงินชนิดราคา10 สตางค์ค่ะรับซื้อเหรียญละ 40-50 บาทค่ะสตางค์รูเงินต่อมาอันนี้รัชกาล1สลึงรัชกาลที่6ค่ะ1สลึงรัชกาลที่6อัยราพจน์เนี่ยนะคะ1สลึงรัชกาลที่6รับซื้อเหรียญละ80 บาท2สลึงรัชกาลที่6รับซื้อเหรียญละ 200 บาท 1 บาทรัชกาลที่ 6 ค่ะ พระบรมรูปอัยราพจน์นะคะ 1 บาทรัชกาลที่ 6 รับซื้อเหรียญละ 400 บาทค่ะ รัชกาลที่ 6 เขาก็จะมี 3 ชนิดราคานะคะ อันนี้เขา FC ส่งมาครบเลย 1 สลึง 80 บาท 2 สลึง 200 บาท 1 บาท 400 บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ใต้คลิปนะคะ จะมีเบอร์โทรของทีมงานนะคะ มีนามบัตรติดต่อทักมาได้เลยค่ะ 1 บาทรัชกาลที่ 6 รับซื้อเหรียญละ 400 บาท 2 สลึงรัชกาลที่ 6 รับซื้อเหรียญละ 200 บาท 1 สลึงรัชกาลที่ 6 รับซื้อเหรียญละ 80 บาท ราคารับซื้อเหรียญรัชกาลที่ 5 1 เฟือง 100 บาท 1 สลึง 200 บาท ตราแผ่นดิน 1 บาท 300 บาท ช้างพาน 400 บาท สภาพต้องสมบูรณ์ ราคารับซื้อเหรียญรัชกาลที่ 6 1 สลึง 80 บาท 2 สลึง 200 บาท 1 บาทรับซื้อ 400 บาท